สวัสดีทุกคนนะครับผมเรียกเกม Evil Monster 3นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเอกในภาคนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเอกเดียวกับไอ้ Zombie Monster 9นั่นเองนะ ซึ่งคุณไม่ต้องถ้าคุณนั้นจะมาเม้นบอกว่า เอ้ยทำไมพี่ถึงไม่เล่น Evil Zombie Monster 9 ล่ะครับ จริงๆนะฮะ ผมกะจะทำซีรีส์ Evil Monster Zombie Monster อยู่แล้วเว้ย แต่ ผมจะไม่เล่นภาคเดียว ภาค 9 ภาค 9อ่ะ ผมไปติดอยู่ตรงไอ้ด่านที่ช่วยพ่อกับลูกเว้ย ซึ่งผมขอบ่นสักหน่อยนะ ก็คือผมไปติดอยู่ตรงด่านไอ้ช่วย พ่อลูกคู่หนึ่งแล้วต้องช่วยพ่ออ่ะ แล้วประเด็นคือพ่อมันอ่ะ คือผมใกล้ผ่านแล้วเว้ย แต่ว่าพ่อมันอ่ะ ไปยืนบัง หมาที่กัดมันอยู่พ่อไอตัวพ่อไอเด็กผู้หญิงคนนั้นมันไปยืนบังหมาที่กัดมันอยู่เว้ย แล้วผมก็เลยยิงให้มันไม่ได้อ่ะ แล้วสุดท้ายมันก็มาตายอย่างเงี้ย แล้วผมไปอยู่อย่างเงี้ย10 กว่ารอบ จนผมแม่งเลิกเล่นอ่ะ คิดดูดิ โอเคช่างเถอะนะช่างเถอะครับผมมาเริ่มเกมมาเลย ได้โปรดช่วยฉันด้วย ขอร้องละช่วยฉันที เด็กช่างนะนี่นะครับ คือเด็กช่างนะเดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงเรียกว่าเด็กช่างนะ เดี๋ยวตอนด่านจบเกมคุณจะได้รู้เองว่าทำไมผมถึงเรียกว่าเด็กช่างนะครับ เพราะว่ามันเป็นเด็กช่างยังไงล่ะ Bravo 1 ถึงพื้นที่แล้วทราบครับ Bravo 2 พอฉันเจอเด็กผู้หญิงเดี๋ยวแล้วฉันจะติดต่อไปนะ ก็รับทราบ โอเค โอเคนะผมก็ฮิวๆไป ครับฟิวปั๊บปั๊บ ระเบิดเริ่มต้นของตัวละครเอกนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ5ลูกนะ แล้วต้องเก็บเพิ่มเอานะครับ5ลูกไม่ก็10ลูกนั่นแหละผมจำไม่ได้ละ ว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะ แต่ที่จำได้จริงๆน่าจะประมาณ5ลูกแล้วมั้งครับ ซึ่ง part แรกๆอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกนะครับ ซึ่งตอนที่คุณเล่นแรกๆอ่ะคุณอาจจะคิดว่าไอ้เกมนี้มันไม่ค่อยสนุกเว้ย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าเอ้ยไอ้เกมนี้มันจะไปสนุกอะไรวะ นี่เมื่อด่านแรกๆอะวันนี้แต่การยิงหนูเนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้รู้นะผมว่ามันสนุกยังไงนะ ผมขอดันไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันนะ ผมนั้นจะดันจากตรงนี้ไปนะ ผมจะส่งเสริมพลังวิทยายุทธของตัวเองให้แก่กล้า เห็นไหมที่ผมบอกว่าติดไป5ลูกที่ถูกนะ กูขออุทิศระเบิดส่วนหนึ่งให้กับพวกมึงเลยไอ้หนูเวน ขออุทิศระเบิด2ลูกกับพวกมึงเลย เอ้ยมึงมาจากไหนเนี่ย เจ็บนิดเดียวแต่ไม่ถึงตายหรอกนะ มันแค่ความเจ็บทางกายภาพเท่านั้นแหละ อะไรอีกวะ หนูอีกเหรอหนูมาจากไหนกัน โอ้ยหนูมาจากไหนกันอีกเนี่ย หนูมาจากไหนกันอีกวะ หนูมาจากไหนกันเยอะแยะวะ ก็ได้มากสุดของเรานะเพื่อ 5,000 นะ ซึ่งทางที่เราจะต้องไปก็คือทางนู้นนั่นเองครับผม ทางนี้แหละครับผม ไอ้เหี้ยมึงอ๋อเจอหนูละ หนูมาจากไหนเนี่ยเจอพื้นที่ละ เจอจุดกำเนิดหนูละกูเจอจุดกำเนิดหนูละ หนูอย่างเยอะเลย ที่หนูมึงอย่างเยอะเลยไอ้สัส โอ้ยมึงกี่ตัวเนี่ย เผื่อมีคนถามนะว่าเอ้ยตัวนี้ไปไม่ได้เหรอพี่อ๋อนี่นะผมทำให้ดู ครับ นี่ ชัดพอหรือยังครับ ชัดพอหรือยังฮะ ชัดพอยังครับเห็นปะมันมีกำแพงล่องหนอยู่ ทำให้จุดที่เราต้องไปก็มีแต่จุดบันไดเพียงจุดเดียวนะครับจุดนู้นน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกแต่เลือดที่ผมเสียไปนี่ผมสามารถคิวมาใหม่ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับเพราะว่า เลือดที่ผมเสียไปเนี่ย สามารถเอามาคิวใหม่ได้อยู่ยังไงล่ะ ไอ้พวกหนูเวนพวกมึงอยากจะอยู่ก็อยู่กันไป แล้วมันก็จะมีหนูสปอนนะ เจ็บนิดๆแต่ไม่ถึงตายอ่ะกูเคยดิ้นคำนี้หรือเปล่า อุ๊ย เอ้ยเอาว่ะ ดูทำอะไรกูไม่ได้วะไม่ดีหนูมันอยู่ นี่ขนาดกูไล่ยิงหัวหนูเนี่ยหนูยังไม่ค่อยตายเลย ระเบิดนี่คือไร้ประโยชน์นะครับ ในส่วนใหญ่อะแม่งไร้ประโยชน์เลยระเบิดอะ แนะนำให้ฟาร์มเลือดไปก่อนนะผมเพราะว่าหลังๆเนี่ย มันจะมีตัวเราไอตัวบอสเนี่ยมันจะตีเราแรงอยู่นะ ไอบอสเด็กช่างนี่คือมันตีเราแรงมากครับตีทีนี้เราเจ็บ เราร้องเลยอะ คือเราจะมีโอกาสฟาร์มได้ประมาณ3 ครั้งนะผม ก็คือครั้งแรกก็คือไอ้ครั้งตอนที่เรามาแรกๆครั้งที่2ก็คือไอ้ครั้งที่เรามาในครั้งนี้นะผม ครั้งที่เราอยู่เนี่ยส่วนครั้งที่3ก็คือครั้งตอนที่เรานั้น ปีนปากบัวไปแล้วนั่นเองนะซึ่งผมยังไม่ได้ไปปากบัว ทำให้ ผมยังสามารถฟาร์มยาได้อยู่นะ ยา ระเบิดเนี่ยอย่างมากสุดอะมันมีมากสุดประมาณ20 กว่าลูกมั้งไม่ก็30มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะผม เห็นไหม แล้วพอไปปากบัวเสร็จปุ๊บพอผมฟาร์มเงินฟาร์มเลือดนิดๆหน่อยๆผมก็จะเลือดเยอะแล้วเห็นปะ เลือดเยอะในเกมนี้ไม่ยากเว้ยแค่มันขึ้นอยู่ว่าคุณมีความอดทนไหม และคุณมีความคิดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ บางครั้งครับ โอ้ ลืมไปว่าตรงนี้มันคือจุดฟาร์มที่ผมเพิ่งเจอนี่หว่า เห็นไหมคุณก็จะมีเลือด 1,000 ได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ เห็นไหมมันไม่มีอะไรยาก พอสำหรับคนคนหนึ่งหรอกนะครับ ไอ้หมูเชี่ย ไม่ต้องมาตายแล้วกางแขนกางขาเลย อย่าหวังว่ากูจะสงสารมึงกูไม่เคยสงสารหนูที่มันจะสัตว์ที่จะพยายามจะมาทำร้ายกูหรอกนะเว้ย กูไม่เคยสงสาร สิ่งที่ตัวใดก็ตามที่มันพยายามจะมาทำร้ายกูหรอกนะ ผมไม่ยอมสงสารสิ่งที่มันจะพยายามมาทำร้ายผมหรอกนะเข้าใจปะ เนี่ย ตัวละครมันก็ถึกทนในระดับนึงนะ โดดลงมาเจ็บแล้วเราไม่ตายนะ ปึ๊บปึ๊บ บอกว่าผมต้องไปขึ้นอีกจุดนึงว่ะเนี่ย ตัวละครเราแม่งเหมือนข้อเข่าเสื่อมอะ โดดลงมาแป๊บๆเจ็บแล้วมันจะต่างจากไอ้ตัวละคร ในภาค2นะที่ภาค1กับภาค2ซึ่งเป็นตัวละครเดียวกันนะ แม่งมันจะแบบ เข่าดีกว่านี้เยอะเลยนะผมมันจะไม่ร่วงง่ายด้วย คือมันการแรงกระแทกได้ในระดับนึงอะ พูดได้ถูกก็ประมาณนั้นแหละครับ แต่มันไม่ร่วงง่ายเลยนะ แล้วสิ่งที่มันจะต้องเจออาจจะดูร้ายแรงสำหรับมันนะแต่ว่านั่นมัน อ๋อคิดว่ายา ไม่รู้อะ มันจัดการ ผมไม่สนหรอกนะเออไม่เกมมันไม่ยอม หมาใส่เกาะนะผมคล้ายๆหมาเกาะหมากลายพันธุ์ใส่เกาะ ฮะ เฮ้ยมันพังแล้วอย่างนั้นเหรอ โอ้ยพลังพังได้โคตรอลังการเลยเฮ้ย พ่อหนุ่มจะไปไหนเหรอฮะ Holy shit มึงกี่ตัวเนี่ย จะมายุ่งกับกู เสียเลือดนิดๆหน่อยๆนะผม บางครั้งการสังเวยบางอย่าง มันก็ย่อมมาได้ มันก็ย่อมได้มาด้วยบางอย่างเช่นกันนะผม อย่างเช่นผมยอมสังเวยเลือดของตัวเองไปบางส่วนเพื่อฆ่าหมาพวกนี้ ฆ่าหมา3ตัวมันคุ้มไหมวะก็มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่า ผมย้อนกลับไปแก้ไม่ได้แล้วยกเว้นผมจะกดปุ่ม return เออเออ เออ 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 เออซึ่งมันไม่มีใครอยากให้ผมทำแบบนั้นหรอกนะ อย่างน้อยผมก็ประหยัดกระสุนซองได้มากกว่าเดิมเพราะในตอนแรกผมเหลือกระสุนแค่37นัดแต่ว่าในตอนนี้ผมเหลือต้อง47นัด ประหยัดไปต้อง10นัดเนี่ย โอ้ยเชี่ยเกือบร่วงแล้วไม่ละกู ผมจะขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา แบบโค้ดโคตามินะครับ ตัวละครในเกมนี้ในภาคนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะข้อเข่าเสื่อมอ่ะ ข้อเข่าเสื่อมแล้วพี่ ผมแนะนำให้คุณอ่ะ เล่นแนวนี้นะนี่ พอหนูมาใกล้ใช่ไหมคุณก็ยิงแม่งเลยยิงถังแม่งเลยประมาณนี้ มันถ้าเราอยู่ไกลในระดับหนึ่งเราจะเสียเลือดไม่ค่อยเยอะเว้ย ส่วนหนูที่หนู ลิ้นพันนะผมส่วนหนูที่เหลือทำไง ผมแนะนำให้เอาปืนพกจ่อแล้วยิงแม่งเลย อย่ายั้ง เพราะว่าหนูตัวหนึ่งโดนปืนพกทิ้งมันนับว่าอึดอยู่นะ อย่ายั้งเพราะว่าถ้าเรายั้งมันจะไม่ตายนั่นเองนะ ส่วนปืนพกเนี่ย ในภาคนี้นะมันไม่มีระบบกดค้างนั่นเองนะ คุณจำเป็นต้องยิงรัวๆแบบสับนิ้วรัวๆนะครับผม เรียบร้อยตอนนี้ผมก็มีเลือด 1,500 แล้วนะ ไฟนี่ก็โดนแล้วเป็นอะไรไหมวะ ว้าวไม่เป็นไรเลย ผมคือสิ่งชีวิตระดับสูงผมโคตรไรเดอร์ แสดงว่าตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้ก็เกิดเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกหนูเลี้ยงซามพวกนี้นะ เมื่อแกเกิดพวกเขาได้ยิงแกไอ้หนูเวน ทุกแกนั้นจะรอดจากชายผู้กำจัดหนูด้วยปืนได้อย่างนั้นเหรอมีวันหรอกนะ การกำจัดหนูที่ครอบคลุมและดีสุดก็คือการใช้ลูกปืนยังไงล่ะ เพราะมันเป็นการการันตีว่าหนูจะไม่หนีรอดไปได้ อีกเป็นขาด และหนูจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้อีกเป็นครั้งที่สอง เพราะหนูมันจะตายเลยยังไงล่ะ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้สำคัญหรอกนะแค่ด่านแรกผมก็กินเวลาไป14 กว่านาทีแล้ว ผมอาจจะแบ่ง part หนึ่งยาวสักหน่อย หรือเกมนี้อาจจะใช้เวลานานหลายๆ part นะ แต่ว่าแน่นอน การที่เกมมันยาวก็ได้หมายความว่าเกมคุณภาพดีนะครับผม กินได้ไหมแล้วเกมนี้ครับมีระบบเพิ่มใหม่นะระบบกินอาหาร อย่างที่คุณเห็นนะเมื่อกี้ก็คือตัวผมเองนั้นน่ะอัดตอนบ่าย 3นะครับ ซึ่ง คุณก็คงจะไม่รู้หรอกใช่ไหมล่ะว่าบ่าย 3วันไหน เพราะว่ามันไม่ได้บอกถูกไหมล่ะ อย่างที่คุณเห็นนะผมอัดตอนช่วงบ่าย 3นั่นเองบ่าย 3:17นะครับ เฮ้ยมันอย่าหนีดิ ซึ่งเวลาพวกนี้ก็เป็นเวลาที่ดี โดยเฉพาะเวลาช่วงนี้นั้นเป็นเวลาที่ดีและเหมาะกับการอัดคลิปเป็นอย่างมากนะครับ คุณจัดตอนไหนก็ได้นะตามตรง อุ้ยยังไง เอา นี่ไงเรียบร้อย ซึ่งผมก็จะมีตารางอัดที่ไม่แน่นอนนะ โอ้ยอาวุธเนาะ ฮึ เดี๋ยวมันจะพังว่าแล้ว ตอนที่ผมเล่นตอนแรกผมร้องเชี่ยเลยนะ ตอนมันพังอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเลยนะเดี๋ยวผมจะเอาแค่4ด่านไว้ก่อนแล้วกันนะ แค่4ด่านหมดด่านนี้ไว้ก่อนแล้วก็จะปิดคลิปกันเลยนะผม เนื่องจากว่ามันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับในด่านหลังๆนั้น <coughs> มันไม่ค่อยมีอะไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเอาพวก2ด่านไปเลยนะครับด่าน4กับด่าน5นะซึ่งมันจะเป็นด่านเล็กๆนะครับไอ้ด่าน4เนี่ย ดังนั้นก็ผมก็อาจจะต้องเคลียร์ด่านนี้ไปด้วยนะ บางอย่างบอกผมว่าผมควรจะยิงถังระเบิดในระดับที่อยู่ไกลๆนะ บางอย่างบอกผมอย่างนั้น ระยะของแรงระเบิดมันน่าจะไกลอยู่นะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดนะ ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ นั่นไงกลัวแล้วโดนเต็มๆมาดิ พรีอ้วน มาดิพรีเบิ้มพี่เบิ้ม พี่เบิ้ม โดนระเบิดผมเต็มๆไปเมื่อกี้ เพราะผมเคยเล่นแล้วนะ ทำให้ตัวผมนั้นรู้ว่าจุดไหนมันมีจุดตัวอะไรบ้างนั่นเองครับ พี่เบิ้มอีกหนึ่งเหรอ ส่วนด้านในเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2ตัวนะซึ่งไม่ต้องห่วงมันก็แค่หมาโง่นะ ไม่ใช่ตัวที่อึดอะไรขนาดนั้นนะ ดังนั้นเราก็แค่ เน้นเคลียร์มานิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้นะ ไม่ใช่หมาที่อึดขนาดที่ว่าอึดแบบ อึดเชี่ยอึดชิบหายขนาดนั้นนะอึดแบบอึดแบบโอ้โหมันก็อึดไปอะไรอย่างนั้นครับ มันไม่ได้อึดนะขนาดนั้นนะครับมันไม่อึดเท่าบอสจบเกมของเกมนี้หรอกนะ เลือดผมเยอะดีนะเนี่ย ซึ่งไอ้ตรงนี้ประตูมันจะล็อกนะครับผม เผื่อเขาไม่เชื่อนะครับ ไม่ดิมันไม่ได้เลยนี่ว่า มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ งั้นผมขอเล่นด่านนี้อีกด่านหนึ่งแล้วกันนะ ผมจะเป็นต้องใช้โคบาในการเปิดให้นี่ ออกมานะ ก็ว่ากันเหมือนกันว่ะเพื่อน แต่ผมนั้นจะเอาให้ทุกคนนั้นดูแค่นี้ก่อนนะ คือ part หน้าเนี่ยเราจะมาเปิดให้นี่กันนะผม นะครับนะ โอ้งั้นสำหรับเกม Evil Monster ภาค 3 นะครับผม part นี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงนี้ครับผม บ๊ายบายครับ พร้อมกับไอ้หนังนี่นะครับผม บ๊ายบายครับผม